มาดีกว่านะครับว่าในวันนี้นะครับที่เราจะมาฟังเรื่องของกลยุทธ์ทองคำนะครับกันต่อ
อา ไปดีกว่า ครับผม
คือณตอนนี้สิ่งที่เราเจอก็คือว่า ตัวของทองคำเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย มันก็ผันผวนแหละนะครับเพราะว่า
อืม
เมื่อคืนที่ผ่านมาหรือเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย ทองคำปรับตัว rebound ขึ้นมา16เหรียญนะครับแต่ในวันจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นการผันผวนเนี่ย ตั้งแต่โซนของ 2,878 นะครับถึง 2,906 เหรียญคือเยอะมากนะ
อืม
ประมาณเกือบๆ40กว่าเหรียญนะที่ผันผวนจริงๆจังๆแต่บวกขึ้นจริงๆคือ16เนาะ
ครับ
คำถามคือเมื่อทำไมมันถึงผันผวนแบบนั้นนะครับเกิดอะไรกันขึ้น สิ่งที่เราพบคือเราบอกว่าต้องลุ้นกับ2ท่านนะครับคือตัวของเฟด2ท่าน ปรากฏว่าในเฟด2คนที่กล่าวถึงเนี่ยนะครับ เขาเหมือนกันนัดกันมาที เขานัดกันมาจริงๆนะครับคำว่านัดหมายความว่าอะไรหมายความว่าทั้งสองท่านนะครับที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยนะครับที่เปิดให้ดูคือข้อมูลนะครับที่นำมาให้ดูเนี่ยนะครับก็คือเป็นทางฝั่งของข้อมูลจากทางเฟดนะครับก็คือธนาคารกลางสหรัฐโดยตรงนั่นแหละ
อืม ครับ
ในสองท่านนี้นะครับก็จะมีคุณ โบแมนนะครับกับคุณวอลเลอร์นะครับกำลังจะอ่านสลับไปแล้วนะครับจะเป็น
อืม
วอลแมนซะแล้วนะครับผม
ครับ
โดยท่านแรกเนี่ยนะครับคุณโบแมนเองเนี่ยก็บอกว่าด้วยเศรษฐกิจนะครับผมสรุปให้ภาพรวมเลยนะที่เห็นเลยนะครับผมเขาบอกว่าในฝั่งของเศรษฐกิจเนี่ยยังดูดีอยู่นะครับผมแล้วก็ ตัวของ การลดดอกเบี้ยเนี่ยที่ลดมาแล้วเนี่ยล่าสุดจากที่ประมาณ 5% เนี่ยมันลงมาเหลือประมาณ 4.25 เนี่ยมันเป็นระดับที่เหมาะสมในปัจจุบันนะครับที่เศรษฐกิจเนี่ยพอรับได้แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยตัวที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยจะเป็นในฝั่งของ ตัวสงครามนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับผมที่มีประเด็นมากๆเกี่ยวกับราคาพลังงานนะครับเขาบอกว่าการคงดอกเบี้ยในระดับดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วนะครับผมท่านที่2นะครับผมในฝั่งของทาง
อืม
คุณ วอลเลอร์นะครับผมคุณวอลเลอร์บอกว่าในฝั่งของเศรษฐกิจเนี่ยก็มองดีเหมือนกันนะครับแต่ว่านะครับณตอนนี้เขากำลังมองว่าตัวของเงินเฟ้อนะครับมันไม่ได้แบบว่า จะต่ำลงทีเดียวครับคือมันไม่สม่ำเสมอ นะครับผมที่เขากล่าวนะพอมันไม่สม่ำเสมอเสร็จปั๊บเนี่ยการคงดอกเบี้ยไว้ก่อนนะครับการเนี่ยเขาบอกโฮนะครับการคงดอกเบี้ยไว้ก่อนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าเพราะถ้าเกิดว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยที่เร็วเกินไปเนี่ยจะทำให้อัตราเงินเฟ้อปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นที่มากเกิน นี่เขาส่งสัญญาณนะครับในการบอกว่าคงดอกเบี้ยทั้งคู่นะและทั้งคู่มีสิทธิ์มีเสียงในการประชุม
อืม
FOMC รอบหน้านะครับหมายความว่าเขามี1เสียงในการ จะบอกว่าจะคงหรือจะลดดีนะครับผมนั่นคือประเด็นสำคัญที่เข้ามากระทบนะครับ เชิงลบนะ แล้วผมก็มีคำถามมาตลอดตั้งแต่ประมาณช่วงต้นสัปดาห์ว่า สงครามนะครับอันนี้ข้ามอันนี้คือเป็นลบต่อทองนะครับข้ามไปอีกเรื่องนึงนะครับนั่นคือเรื่องของสงครามการค้า เอาไม่ใช่สงครามแบบจริงๆจังๆระหว่างทาง ยูเครนกับรัสเซีย
ครับ
ผมแปลกใจนะพี่ว่า เราเห็นภาพแหละว่าทำไมอเมริกาเนี่ยถึงไปหายูเครนว่ายูเครนเนี่ย เขาจะขอแร่ไงแร่หายากกับน้ำมันจากยูเครน
อืม
แต่คำถามคือทำไมต้องไปเจรจากับรัสเซีย
นั่นน่ะสิครับ
ซึ่ง ก็เมื่อคืนเนี่ยก็นั่งจนปวดหัวนะครับว่าเฮ้ยทำไม ก็มีคำถามว่าทำไมทรัมป์ถึงต้องคุยกับทางรัสเซียนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคุยกับทางยูเครนก็น่าจบ นะครับ
ครับคุณ Zelensky ก็เลยมานอยอะ
เหตุผลคือ
ก็มานอยเหมือนว่าเฮ้ยทำไมว่าเฮ้ยทำไมไม่มีไออยู่ในวงเจรจาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่มานอ ย เออใช่
ตอนนี้เขาก็เลยแบบเฮ้ย ฉันจะไม่ร่วมเจรจาแล้วนะเชิญคุณพูดไปคนเดียวนะอะไรทำนองเนี้ยครับ
อืม โอเค นะครับอ่ะกลับมาที่ทำไมถึงเจรจากับรัสเซีย
ครับ ครับ อืม
ถ้าย้อนกลับไปอะครับตั้งแต่แรกอะทรัมป์บอกเองว่าทรัมป์พยายามจะลดต้นทุนเรื่องของพลังงานให้ลดลง มันก็สอดคล้องกันครับว่า ลึกๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นทฤษฎีสมคบคิดนะครับไม่ได้อยู่ใน ผมไม่รู้ว่าทรัมป์ในหัวคิดอะไรแต่ผมคิดว่าทรัมป์น่าจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือว่า รัสเซียเป็นประเทศที่มีพลังงานถ่านหินมากที่สุดในโลกแล้วก็มีแก๊สธรรมชาตินะครับแล้วก็มีพลังงานเยอะแยะมากมาย ซึ่งณปัจจุบันเองเนี่ยในชาติตะวันตกเองก็มีการแบนนะครับในฝั่งของทางรัสเซียเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเกิดสงครามเนาะทำให้เขาไม่นำเข้า นะครับแต่ยังมีบางประเทศเนี่ยที่ยังนำเข้าในปริมาณที่น้อยนะครับอย่างฮังการีสโลวาเกียนะครับเช็กออสเตรียอิตาลีนะครับผมที่ยังนำเข้านะ ส่วนในฝั่งที่ไม่นำเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นพวก ในฝั่งของ เนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ ยุโรปเนี่ยจะเป็นเนเธอร์แลนด์ มีฝรั่งเศสเยอรมันสเปนโปแลนด์นะครับที่นำเข้ามาจาก ทางอเมริกานะครับผมคิดอย่างนี้ครับว่าทรัมป์พยายามจะทำให้ราคาน้ำมันถูกกดลงไป
อืม
เพราะว่าถ้าราคาน้ำมันถูกกดลงไปต้นทุนการใช้จ่ายในอเมริกามันลงแน่ครับ ถามว่าแล้วจะลงได้ยังไงถ้าจบสงครามจริงๆ ประเทศที่ ซื้อน้ำมันกับรัสเซียแล้วในปริมาณน้อยๆเขาจะซื้อเพิ่มขึ้นแล้วทำให้การเข้าถึงพลังงานมันสูงขึ้นน้ำมันจะล้นตลาดนะ เพราะว่าฮังการีสโลวาเกียเช็กออสเตรียหรืออิตาลีเองเนี่ยมีโอกาสจะ นำเข้าเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ ซึ่งอเมริกาเองส่งไปประเทศเหล่านี้ไม่ได้เพราะว่ามันเข้าถึงทางเรือไม่ได้ นะครับ มันก็เลยมีประเด็นตรงนี้แหละนะครับทำให้ผมมองว่าอ๋อน่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานแน่ๆ เพราะเราสังเกตเห็นว่าเวลาที่เกิดการเจรจาการค้ากันเข้ามาทุกทีเนี่ย พบว่าในฝั่งของราคาน้ำมัน นะครับราคาน้ำมันเนี่ยณปัจจุบันที่เราคุยกันอยู่เนาะนะครับน้ำมันก็เริ่มปรับตัวลดลงนะครับเรื่อยๆเลยนะ ไฮลดลงเรื่อยๆนะครับรอบนี้น้ำมันเนี่ยมีโอกาสลงไปต่ำกว่า70เหรียญ นะครับซึ่งเป็นปัจจัยที่ดีต่อทางอเมริกามากๆนะครับเพราะอเมริกาเป็นประเทศที่ผลิตทรัพยากรธรรมชาติ นะครับแล้วเลย มันลงล็อกครับว่า สหรัฐเจรจารอบนี้1ได้แร่หายากจากทางในฝั่งของ ยูเครนนะครับแล้วก็ได้น้ำมันมาด้วย การที่ได้น้ำมันมาเนี่ย ในบริบทที่ฟรีนะคำว่าฟรีนะครับก็คือว่าแลกเปลี่ยนกับอาวุธนิดหน่อยเนาะแต่ขายน้ำมันในฝั่งของยุโรปแบบนั้นเนี่ย เขาจะสามารถที่จะตีตลาด ตัวของตลาดรัสเซียได้เพิ่มครับ แต่ก่อนที่เคยบอกว่าเข้าฮังการีไม่ได้สโลวาเกียไม่ได้เช็กไม่ได้ถ้ามีฐานน้ำมันอยู่ยูเครนเนี่ย ส่งออกไปฮังการีส่งออกไปสโลวาเกียหรือเช็กได้นะครับ นี่คือกลยุทธ์ลึกๆของทรัมป์ที่ผมมองนะว่าเขาพยายามจะทำให้ราคาน้ำมันถูก แล้วก็สุดท้ายแล้วว่ารัสเซียไม่ได้ประโยชน์แต่รัสเซียได้จบสงครามไง ได้ประโยชน์ไม่เยอะพอนะครับคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ย คือในตัวของทรัมป์ ผมบอกก่อนว่าหลักการที่ผมอะ ในการคิดเรื่องของ พวก ทฤษฎีสมคบคิดอะนะครับ ส่วนใหญ่ใช้ทฤษฎีเกม ถามว่า ท่านเคยได้ยินกันหรือเปล่านะครับว่าในทฤษฎีเกมเนี่ยมันคืออะไรนะครับ หลายคนถ้าท่านเคยเรียนเศรษฐศาสตร์มาท่านจะได้เรียนตอนช่วงของ ปี1นะครับหรือไม่ก็ปี2แหละนะครับในทฤษฎีเกมเนี่ยจะสอนในเศรษฐศาสตร์ จุลภาค1นะครับโดยทฤษฎีเกมเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ครับว่า มันมีหนังสือด้วย นะครับในทฤษฎีเกมเนี่ยเป็น game theory นะครับส่วนใหญ่ ทฤษฎีเนี้ย มันจะ บ่งบอกเรื่องที่ว่า จะทำอย่างไรนะครับให้คู่ค้าของเรานะครับผม ได้ประโยชน์ พอๆกันแล้วทำให้สามารถจบดีลได้ง่ายขึ้นครับ มันคือทฤษฎี B2B อ่ะนะครับก็คือ business to business ว่าที่จะเจรจายังไงนะครับซึ่งใช้ได้เหมาะกับการเจรจาทุกรูปแบบครับ เพราะว่าเวลาที่ผมต้องคุยงานกับใครอ่ะนะครับหรือผมก็บอกตรงๆนะครับผมก็คุยงานกับลูกค้าอย่างเงี้ยคำถามคือเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากเรา นะครับแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากเขา อย่างที่ผมทำผมแชร์ตรงๆนะครับไม่ได้ หลอกหรือสตรอเบอรี่แบบไหน ผมพูดตรงๆก็คือว่าที่เราคุยกันปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่ผมได้ประโยชน์ก็คือว่าอ่ะผมได้บริษัทได้ลูกค้าเพิ่มนะครับผมได้เงินเดือนเนาะและลูกค้าก็ได้ไอเดียของการลงทุน นี่คือในสิ่งที่คิดว่าเฮ้ยมันก็ match แบบนี้ไงนะครับถ้าทุกท่านได้เพิ่มพูนความรู้นะครับ ลงทุนได้เป็นมากขึ้นนั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการ นะครับและผมก็เชื่อว่าทุกท่านต้องการที่จะเก่งเรื่องของการลงทุนมากขึ้น แล้วก็บริษัทเองก็ต้องการได้ลูกค้าเยอะขึ้น มันวินทั้ง3ฝ่ายครับอันเนี้ยก็ใช้ทฤษฎีเกมมาคิดนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้แน่ๆ นะครับผมถ้าเกิดใครอยากอ่านตอนนี้ก็มี ทฤษฎีเกมนะครับฉบับพกพานะครับเป็นเกม theory อยากให้ลองแบบ ลองอ่านดูครับนะครับอันนี้เล่มนี้ดีมากนะฉบับพกพาฉบับนี้นะครับเพราะว่าเป็นฉบับแปล นะครับ ผมยังอยากได้เก็บไว้สักเล่มเลยนะครับเพราะว่าอ่านพวกนี้นะครับมันประยุกต์ได้หลายแบบ โอเค พอเราคุยถึงน้ำมันที่ปรับตัวลดลงแล้ว คำถามคือมันจะเกี่ยวทองคำอย่างไร เกี่ยวครับ ถ้าในบริบทของน้ำมันที่ลดลงอ่ะมันจะทำให้อัตราเงินเฟ้อลงไปด้วย แล้วถ้าอัตราเงินเฟ้อลงในระยะประมาณสัก6เดือนนะครับเป็นต้นไปเนี่ย แน่นอนว่าเฟดมีโอกาสปรับลดดอกเบี้ย และการปรับลดดอกเบี้ยนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเกิดในเรื่องที่ว่า ทองคำมีโอกาส rebound ในระยะกลาง นะครับนี่คือภาพที่แสดงให้เห็นครับว่าเฮ้ยทำไมทองในระยะสั้นมันย่อได้แหละนะครับแต่ระยะกลางยังมีจุดที่น่าสนใจเราก็เลยบอกว่าถ้าในช่วงนี้เราจะพบว่าระยะสั้นๆเองเนี่ยถ้าไม่ผ่าน 2,929 เรายังเน้น short นะแต่ถ้าย่อลงมานะครับแถวโซนของ 2,840 เริ่มสะสมสถานะ long ใหม่ได้นะครับ เพราะว่าการย่อ long เนี่ยมันจะหนักมากๆนะครับผม แล้วก็มีคำถามเข้ามานะครับถ้ามีคำถามที่น่าสนใจผมตอบให้ทันทีนะครับว่าหลายเพจบอกว่าทองคำมาถึงทางตันแล้วจะลงหนักสุดในรอบ10ปีนะครับมันจะลงขนาดนั้นเลยเหรอต้องขึ้นอยู่ว่าเขาเอาปัจจัยอะไรมาคุยครับเดี๋ยวผมขอลองไปดูหลายๆที่ก่อนนะว่าเขาคุยด้วยปัจจัยอะไรถามว่าเราเห็นปัจจัยที่ทำให้ทองลงแรงไหม ถ้าคิดเร็วๆตอนนี้มีโอกาสนะครับที่จะ เห็นภาพลงแรงมีครับแต่ต้องเห็นเศรษฐกิจสหรัฐขยายตัวแบบ เด่นๆเลยนะ ถ้าเศรษฐกิจสหรัฐขยายตัวเด่นๆเนี่ย ทองลงแรงแน่นอนครับแต่คำถามคือวิธีนั้นน่ะจะทำให้อะไรที่ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐขยายตัวแบบแข็งแกร่งแบบนั้นน่ะผมยังมองไม่ค่อยเห็น นะครับผมโอเค อ่ะเป็นภาพของทองคำนะครับที่ครบในวันนี้ครับพี่เชิญพี่ต่อเลยครับ
ครับ มาต่อกันเลยนะครับผมเมื่อวานนะครับในส่วนของราคาทองโลกนะครับก็ถือว่ามีการเคลื่อนไหวนะครับอยู่ในกรอบแคบนะแล้วก็มีการเคลื่อนไหวนะครับลงไปที่แถวๆประมาณ 2,878 ครับแล้วก็ rebound ปรับตัวขึ้นมานะครับทำ high สูงสุดที่ 2,906 ดอลเนาะแล้วก็มาปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ 2,900 นะครับ2,898 นะครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับเมื่อวานนี้นะครับโดยเฉพาะในส่วนของราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับหลังราคาทองคำเนี่ยนะครับเปิดตลาดอยู่แถวๆประมาณ 46,200 บาทในช่วงเช้านะครับแล้วก็ไปปิดตลาดแถวๆประมาณสัก 46,400 บาทนะครับระหว่างวันเนี่ยปรับตัวขึ้น 200 บาทนะครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับมาดูในส่วนของตัว seasonal ทองคำกันก่อนนะครับเช็คกันก่อนเนาะนะครับก่อนเตรียมพร้อมในการวางแผนการลงทุนครับผมนะฮะจาก seasonal ทองคำเนี่ยเราจะพบว่าพฤติกรรมการเคลื่อนไหวในอดีตเนี่ยของทองคำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับทองนะครับจะปรับขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีนะครับแล้วก็ยิงยาวๆเลยนะครับไปจนถึงช่วงปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมนะพอช่วงตรงนี้ปุ๊บนะครับเข้าปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทองคำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะปรับตัวย่อลงไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือเป็นพฤติกรรมนะครับที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับผมและตอนนี้เองครับเราก็เห็นราคาทองคำเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงมาบ้างแล้วนะครับก็หวังไว้แหละนะครับเราอาจจะเห็นราคาทองคำถูกๆเนี่ยนะครับช่วงปลายเดือนหรือประมาณช่วงประมาณมีนาคมเนี่ยมีลุ้นได้อีกก๊อกหนึ่งนะครับผมนะฮะก่อนที่ทองคำเนี่ยจะ run trend นะครับแล้วก็ปรับตัวเป็นเทรนขาขึ้นอย่างชัดเจนเนี่ยในช่วงของปลายปีนะครับตั้งแต่ไตรมาสที่3ไตรมาสที่4นะครับก็ไปลุ้นกันนะครับผมนะฮะมาดูในส่วนของภาพรวมตอนนี้ก่อนดีกว่านะครับผมนะฮะสิ่งที่ผมกลัวนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับ Dollar Index นะครับผมนะฮะถือว่ามีการเทขายนะครับมาจำนวนมากต่อเนื่องกันนะครับและล่าสุดเนี่ยใน time frame ราย4ชั่วโมงครับเกิดสัญญาณขายมากนะครับหรือ oversold เนี่ยเห็นไหมครับกราฟสีน้ำเงินนะครับแตะโซนล่างแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้ามาแตะโซนนี้มันจะเกิดการกระตุ้นการเข้าซื้อนั่นเองนะครับพอกระตุ้นการเข้าซื้อเกิดอะไรขึ้นครับดอลลาร์นะครับเริ่มปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับให้เห็นแล้วนะครับตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ 106.88 นะครับผมนะตรงนี้เองครับก็เป็นอิทธิพลที่จะเข้ามากดดันราคาทองคำโลกนะครับผมนะฮะเราก็จะเห็นว่าราคาทองคำโลกเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับก็จะเคลื่อนไหวนะครับอยู่ที่ระดับ ต่ำกว่า 2,900 นะครับผมนะและแรงขึ้นเนี่ยมีค่อนข้างจำกัดเลยนะครับผมนี่ก็เป็นอิทธิพลของเงินดอลลาร์ที่ผมกังวลว่าเนี่ยมันจะ มากดดันราคาทองเนาะให้ทองคำเนี่ยขึ้นยากนะครับผมนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับอย่างที่บอกครับว่าเรายังมี fundamental หลายๆตัวเนี่ยที่ยังหนุนอยู่นะครับผมแม้ว่าเฟดนะครับ จะเลือกที่จะไม่ขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้หรืออย่างไรก็ตามผมมองว่าข่าวเนี่ยมันค่อนข้างแบบรับข่าวพอสมควรแล้วแต่ที่สำคัญเลยก็คือ ตอนนี้นะครับผมนะอย่างไรก็ตามนักลงทุนก็ยังละนะครับสายตาจากสงครามการค้าไม่ได้ก็ยังอยู่ในหัวนี่อยู่นะครับตราบใดที่ยังแบบไม่ออกข้างใดข้างหนึ่งหรือไม่เด่นหรือไม่ชะลอตัวหรือจะไม่เพิ่มความรุนแรงแบบนี้ครับมันจะทำให้การทรงตัวยังอยู่ในบริเวณนี้อยู่ยังไม่ออกจากหัวนะครับของ mindset ของนักลงทุนนะครับซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะครับย่อน้อยนะครับผมนะฮะตอนนี้เองครับราคาทองคำวันนี้เองเนี่ยเปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ 2,898 ดอลลาร์นะครับผมนะก็วัดกันอยู่ว่าจะกลับขึ้นมายืนเหนือ 2,900 ได้หรือไม่นะครับเมื่อวานเราก็เก็งไว้ว่าเนาะนะครับ 2,910 เนี่ยน่าจะเห็นมาแวบๆนั่นแหละนะครับสำหรับใครเข้าซื้อนะครับก็ได้ก๊อกหนึ่งแล้วนะครับผมแต่สิ่งที่จะบอกต่อจากนี้ก็คือทองคำนะครับผมนั้นหลังเกิด action price เนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดการขึ้นที่ชะลอตัวลงนะครับมันจะคล้ายๆกับกราฟแบบนี้นะครับในอดีตนะครับที่กราฟแท่งเทียนเนี่ยนะครับเริ่มมีการแทงลงมาแรงๆเนี่ยแบบนี้นะครับหลังมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมันจะถือว่านะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับในระหว่างนี้นะครับเขาไปยืนเหนือ 2,900 ไม่ได้นะครับผมหรือไม่สร้างไฮใหม่แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออาจจะมีการปรับฐานครั้งใหญ่ได้นะครับตรงนี้นะครับก็อาจจะให้ระมัดระวังนะครับผมนะสัญญาณการปรับฐานอยู่ตรงไหนล่ะครับนะครับผมก็มองว่านะครับในส่วนของแท่งเทียนนะครับตอนนี้เราจะโฟกัสกันที่ประมาณสัก 2,885 2,865 นะครับสำหรับใครสายซื้อสั้นเนี่ยนะครับต้องตั้งจุดโซนดังกล่าวนี้เป็นจุดคัดเอาไว้ด้วยนะครับเพราะเกิดว่าหลุด 2,865 นะครับหรือราคาไทยเนี่ย 46,000 หลุดเมื่อไหร่นะครับจะทำให้เขาเนี่ยนะครับเสียทรงนะครับและอาจจะเกิดรูปแบบ pattern นะครับแบบรูปแบบนี้ได้นะครับที่เขาเนี่ยมีการ action ของ price ของแท่งแดงๆลงมานะครับผมนะฮะแบบนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าแท่งสีเขียวนะครับที่ตามมานะครับเมื่อวานนี้มันก็มี volume น้อยเนาะก็ยังบ่งบอกว่าฝั่งขายมันยังเยอะกว่าฝั่งซื้อแหละนะครับตรงจุดนี้แหละผมมองว่ามันจะทำให้ช่วงนี้นะครับขึ้นอืดขึ้นยากนะครับแต่ key นะครับคำถามคือนะครับย่อแล้วยังไงนะครับผมนะผมในมุมของผมก็ยังมองว่าในทางเทคนิคเนี่ยนะครับผมยังมองว่าเป็นการย่อเพื่อ run trend ขึ้นต่อมากกว่านะครับผมนะการจะขึ้นไปถึง 3,000 ได้นะครับแต่ละยกเนี่ยมันจะต้องเจอแรงเทขายเป็นพักแบบนี้นะครับผมนะจะไม่ขึ้นแบบพรวดพราดทีเดียวนะครับและรอบนี้ก็จบโดยการที่มีการเทขายลงมานะครับผมนะหลายๆครั้งเนี่ยนะครับรอบนี้เราก็จะมี key แนวต้านอยู่ที่ 2,940 ครับนะฮะถ้าผ่านไปได้เนี่ยเราก็อาจจะเห็นแนวต้านถัดไปนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,960 2,980 นะครับหลังจากนั้นก็อาจจะมีแรงเทขายแบบนี้แหละลงมาอีกนะครับผมแล้วก็พยายามไต่ระดับขึ้นไฮไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะตรงนี้ก็ยังบ่งบอกว่าเฮ้ยเขายังก็ไม่หลุดเทรนขาขึ้นโดยทีเดียวนะตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่ายังเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ50 วันเส้นสีเหลืองตรงนี้ได้นะครับหรือประมาณ 2,985 นะครับไม่หลุด 2,865 เส้นค่าเฉลี่ย 100 วันเนี่ยโอเคยังรันต่อได้แต่ถ้าหลุดเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังเพราะว่าจะเกิดการสัญญาณการพักตัวนั่นเองเพราะว่าโลไม่มีการสร้างโลใหม่แล้วนะครับกลับกลายเป็นว่าเป็นโลที่ต่ำกว่าเดิมแบบนี้อันตรายนะครับผมนะฉะนั้นนะครับเก็งกำไรซื้อไหมได้นะครับผมแต่เบามือเป็นไม้เล็กๆมากกว่านะครับผมนะแล้วก็ฝั่งเซลล์ก็ยังเชียร์นะครับอยู่แถวๆประมาณสัก 2,910 ถึง 2,925 ราคาไทยน่าจะอยู่แถวๆประมาณ 46,350 ถึง 46,450 บาทนั่นเองครับนี่ก็คือในส่วนของตัวเทคนิคสำหรับวันนี้นะครับคุณท่านมาต่อกันที่ในส่วนของค่าเงินบาทกันต่อไหมครับ
ครับค่าเงินบาทนะครับผมเมื่อวานที่ผ่านมามีการประกาศเนาะนะครับในฝั่งของ GDP บ้านเรา นะครับมีการประกาศในฝั่ง GDP บ้านเราเนี่ยก็ บ่งชี้แหละว่า บ้านเราเนี่ย GDP ไม่ค่อยดี นะครับถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ดีนะครับเมื่อวานเนี่ยให้ดูกันเนาะบาทก็ออกมาเนี่ยแข็งเล็กๆนะครับประมาณ
ครับ
0.03 ตังค์นะครับวันนี้อ่อนมา 0.3 0.09 ตังค์นะครับผม ออก9ตังค์นะครับกันไม่ง่าย9ตังค์นะครับผมแล้วก็ณตอนนี้นะครับบาทขึ้นไป33บาท76สตางค์ถามว่า GDP เมื่อวานนี้นะครับมันบ่งบอกอะไรบ้าง GDP เมื่อวานนี้ ตัวของ GDP year on year ออกมาที่ 2.5% คำถามคือ 2.5% มันเยอะหรือน้อย สิ่งที่เราพบก็คือว่า เราไปหาข้อมูลของ กระทรวงการคลังนะครับเขาประเมินว่าปีที่แล้ว2567นะครับจะเห็นการขยายตัวทั้งปีประมาณ 2.7% สอดคล้องกับ ทางฝั่งของ IMF นะครับก็คาด 2.7 เหมือนกัน ทั้งคู่คาด 2.7 นะครับ หมายความว่าพอมันออก 2.5 เนี่ย แล้ว 2.5 เนี่ยมีมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับโดยการแจกเงิน 10,000 บาทประมาณ 2.3 ล้าน 2.3 แสนล้านบาทด้วยนะ เรามีแจกด้วย นะครับ พอเรามีแจกแบบนี้ นะครับผม เราก็ คิดว่า ปีหน้าไม่น่าจะเห็น 2.5 นะครับถามว่าเพราะอะไร เพราะว่า ขนาดได้มาตรการช่วยประมาณสัก 2.3 แสนล้านน่ะในปีเนี้ยยังขยายแค่เนี้ยแล้วปีโทษครับปีที่แล้วเนี่ยได้มาตรการช่วย 2.3 แสนล้านเนาะ นะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยยังทำได้แค่เนี้ย แล้วปีเนี้ยเรายังไม่เห็นมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มากกว่าครั้งก่อน ช่วยล่าสุดก็คือช่วยแค่ ผู้ที่มีอายุมากกว่า60เนาะ แล้วก็จะให้ที่เหลือคำถามคือเงินตรงเนี้ยมันใกล้จะหมดแล้ว นะครับมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่มันก็อันตรายทุกที ทำให้ประเมินว่าแล้วปีที่แล้วเนี่ยสงครามการค้าไม่เกิดด้วยนะ แล้วถ้าปีนี้เกิดเนี่ยต้องบอกว่า เราอาจจะต้องเห็นGDP บ้านเราต่ำกว่า 2.5 และลดลงเรื่อยๆนะครับนี่ยังไม่รวมในฝั่งของที่เป็น ในอนาคตเนาะที่ประชากรเรากำลังจะลดลงเรื่อยๆนะครับจากการเกิดใหม่ที่น้อยอ่ะ มันก็เป็นหลายๆประเด็นนะครับสิ่งที่ต้องจับตามองหากบาทจะกลับมาแข็ง อย่างแรกคือ รัฐบาลมีมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ไหมนะครับถ้ามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่แล้วดีกว่าเดิมอ่ะอันเนี้ยจะทำให้บาทเนี่ยมีโอกาสจะกลับมาแข็งได้แต่ถ้าเกิดไม่มีนะครับ หรือมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยได้ผลนะครับบาทเราจะอ่อนขึ้นเรื่อย2นะครับเทศกาลท่องเที่ยวหมายความว่าใกล้ๆเทศกาลท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์นะครับปีใหม่บาทเราจะแข็งสังเกตนะ มันเกิดจากเงินไหลเข้าจากนักท่องเที่ยวต่างชาติครับ ใกล้ๆอ่ะเราจะเห็นนะครับแสดงว่าช่วงนี้ใกล้ท่องเที่ยวหรือเปล่าก็ไม่ใกล้นะครับไปเจออีกทีเนี่ยช่วงของเดือน4เลยนะครับที่ปลายเดือน3เนี่ยจะเริ่มเห็นแข็งแล้ว ฉะนั้น เราประเมินว่าบาทเนี่ยนะครับต่อจากนี้นะครับ34บาท50ตังค์เห็นได้ง่ายครับ อาจจะค่อยๆไล่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ34บาท50ตังค์ในช่วงไตรมาสที่3ไตรมาสแรกมีโอกาสเห็นนะครับปลายเดือนมีนานะครับมีโอกาสเห็นแล้วแต่34บาท50ก็จะเริ่มลงนะบอกก่อน นะครับฉะนั้นที่เราประเมินว่าบาทอ่อนนะครับยังอ่อนต่อทำให้ทองคำไทยนะครับผมทองคำไทยเป็นอะไรที่ พลิกมากนะครับถามว่าพลิกแบบไหนเพราะว่า ในฝั่งตอนนี้มันมีโลใหม่ครับ แล้วมันเด้งขึ้น การมีโลใหม่อ่ะดีมากๆเพราะว่า ถ้าไม่หลุดโลเดิมนะครับเรายังเห็นภาพการไปต่อ ถ้าใครนะครับอยากจะสะสม ราคานี้สะสมได้ไหมนะครับสะสมได้แต่ปริมาณน้อยๆนะครับประมาณ1บาททองถึง5บาททองไม่เกินนั้น นะครับเล่นสั้นๆเก็บได้นะครับถ้าจะซื้อนะครับตั้งแต่ 46,000 ถ้วนๆถึง 46,300 ตรงเนี้ยซื้อได้นะครับสต็อป 45,000 45,840 บาทนะครับผมด้านบนลุ้นกับ high เดิมนะครับลุ้นกับก่อน high เดิมก่อนนะครับก็แถวลุ้นแถว 46,500 47,000 กับ 47,000 เฮ้ยครับ 46,500 กับ 46,700 นะครับที่เป็น high เดิมนะลุ้นได้แค่นี้นะครับเล่นสั้นๆจัดได้นะครับผมนี่คือภาพรวมของทองคำทั้งหมดนะครับสรุปอีกทีทองโลกนะครับเราจะเห็นการ rebound short นะครับผมส่วนในฝั่งของทองไทยเนี่ยเราสะสมได้เหตุผลเพราะว่าบาทอ่อนนะครับแนวโน้ม34บาท50ตังค์มีโอกาสได้เห็นนะครับแค่นี้เลยครับในฝั่งของการสรุปนะครับแล้วทำไมพีเอา คอมเมนต์นี้ขึ้นมาล่ะ นะครับเพจไหนที่ว่าราคาขึ้นใช่
อ้อเหรอครับ
พี่หรือพี่มีอะไรหรือเปล่าแอบแฝงอะไรหรือเปล่านะ
อ๋อเปล่าครับเปล่า <chuckles> มือน่าจะไปกระดิก <chuckles>
โอเคก็ยังแปลกใจอยู่ว่าทำไมเอาขึ้นมาวะ
มือน่าจะไปกระดิกกด๊ไป
เอะ เอ๊ะ
ไม่ครับขออภัยครับ
เอ๊ะ
โอเค
เชิญพี่ต่อเชิญพี่ต่อ
ครับผมนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มคอมเมนต์กันเลยไหมครับนะฮะ เฮ้ยสรุปไหมสรุปโอเคครับสรุปนะครับผมนะฮะกลยุทธ์การลงทุนก็ยังมองว่าเฮ้ยตราบใดที่ไม่หลุด286
สรุป
2885นะครับถึง2865เนี่ยนะครับราคาทองโลกเนี่ยถือว่ายังคงยังเป็นแนวรับที่น่าสนใจอยู่นั่นเองนะครับถ้าประเมินเป็นราคาทองไทยเนี่ยนะครับ 46,250 ถึง 46,000 น่าเก็บนะครับแต่ถ้าหลุดโซนนี้ไปนั่นหมายความว่าเขาสูญเสียโมเมนตัมขาคืนละนะครับผมมันจะมีโอกาสที่จะลงต่อได้อีกนะครับถ้าจุดหลุดจาก 2865 หรือประมาณ 46,000 เนี่ยนะครับผมมองว่าขาบายไม่ค่อยสวยแล้วนะครับเราอาจจะไปรอช้อนซื้อนะครับแถวๆประมาณนู่นเลยครับ 2,840 ครับ 2,800 นู่นแหละฮะราคาทองไทยน่าจะเห็นประมาณ 45,700 ถึงประมาณ